เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ยืนอยู่ข้างร้านอาหารเรือนพานคำนะคะ ที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัด ขอนแก่นนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะที่เป็นไม้ประดับนะคะ อ่าแล้วก็เป็นเนินขึ้นไปตรงตรงนู้นนะคะ ก็จะมีอาคารอีกอาคารหนึ่งด้านโน้นที่มองเห็นนะคะ จริงๆแล้วก็จะมีหลายซอยนะคะ หลายอาคารนะคะ ตามป้ายบอกนะคะ ค่ะ จุดแรกนะคะที่พวกเรามาจอดรถนะคะ ก็คือร้านอาหาร เรือนพานคำนะคะ ก็จอดรถตรงนี้นะคะค่ะ แล้วก็ มองเห็นนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ ข้าม ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นเสาไฟนะคะ เสาไฟของประตูนะคะ แล้วก็เป็นสะพาน ข้ามไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเดินเดินไปนะคะคุณผู้ชมเดินไปชมวิวนะคะ ค่ะจริงๆแล้วมองไปก็จะเห็นเป็นเนินเขานะคะคุณผู้ชมก็เหมือนกับว่าน้ำก็จะลงมาจากด้านบนนะคะไหลลงสู่เขื่อนนะคะ แล้วก็แต่ว่าเหมือนช่วงนี้นะคะอาจจะมีน้ำไม่เยอะมากนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะไม่มีน้ำนะคะ ที่มองเห็นแล้วก็ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นค่ะน้ำมาจดตรงนี้ค่ะ อันนั้นก็สันเขื่อนนะคะ ค่ะเราก็จะเดินไปอีกสักพักหนึ่งเนาะ ไปชมตรงตรงนู้นว่าเป็นยังไงเนาะ คุณผู้ชมคะก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ อาจจะไม่รู้ ข้อมูลมากมายก็ขออภัยด้วยนะคะ คือสวยงามมากนะคะแล้วก็ จัดบริหารจัดการได้สวยมากเยี่ยมมากค่ะตามถนนที่ที่ขับรถผ่านมานะคะตั้งแต่ปากทางมานะคะ อ๋อนี่คือต้นต้นสำสานะคะ นี่นี่เจ้าหน้าที่กำลัง ทำอะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่นะคะคงจะปรับปรุงอาคารนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะถนนที่วิ่งมาจากอำเภอ น้ำพอง มาถึงจังหวัดอำเภออุบลรัตน์นะคะ คือเป็นถนนที่ดีมากแล้วก็มีสถานที่ราชการแล้วก็โรงโรงงานเยอะมากถนนก็ดีค่ะ คือเจริญมากค่ะกำลังจะเจริญไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เมื่อ สถานที่มีโรงงานเยอะเนี่ยก็จะมีมีมีงาน เนาะมีงานแล้วก็พนักงานก็มีงานทำนะคะ คือหมุนเงินหมุนเวียนใน ใน จังหวัดเนาะไม่ต้องไปทำงานไกลนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ อันนี้คือภาพ รูปปั้นของ รัชกาลที่สิบเนาะคิดว่านะคะ ค่ะมามาจุดนี้นะคะคุณผู้ชมขอขอ ขอหมุนมาทางนี้นะคะทางป้ายนะคะ ค่ะเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ แล้วก็ อุบล นี่อ่านว่าอะไรเนี่ยอุบลรัตน์ ทาอุบลรัตน์ธานาแดม ใช่ไหมคุณคุณผู้ชมอ่านว่าอุบลรัตน์ ธานาแดมนะคะ เป็นภาษาอังกฤษถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ เป็นทางเดินนะเป็นถนนเนาะ ค่ะแล้วก็ต้นต้นนี้สวยมากคุณผู้ชมคะ ดอกหางนกยุง สวยมากเลย กำลังบาน แต่แต่รู้สึกว่าดอกจะไม่ใหญ่มากค่ะ ดอกค่อนข้างเล็กเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างแก่เนาะ ถ้ามองไปแล้วอ่ะ ต้นแก่แล้วก็ดอกเล็ก บางต้นนะคะที่เขาขึ้นใหม่อ่ะก็จะมีดอกที่สมบูรณ์กว่านี้นะคะ อันนี้คิดว่ารูปปั้นของ เสด็จพ่อรอเก้านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเดินไปดูแป๊บนึง ค่ะตรงนี้จะเป็นหินนะคะ เป็นหินสำหรับอืม กั้นถนนไม่ให้โดนน้ำเซาะเนาะ คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ อ๋อศาสตราจารย์ดรบุญรอด บินทสันนะคะขออภัย <laughs> ที่ให้ข้อมูลผิดก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ ก็คงจะ ท่านคงจะเป็นผู้ที่ มีความสำคัญต่อเขื่อนอุบลรัตน์เนาะนี่ประวัติของท่านนะคะคุณผู้ชม ศาสตราจารย์บุญรอดบินนะคะศึกษา งานราชการนะคะ งานพิเศษนั่นเลย ค่ะ ทางนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขออภัยเพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลานะคะคุณผู้ชมที่จะ อ่านข้อมูลนะคะคงจะมีข้อมูลอยู่ใน ใน Google นะคะ ก็ เข้าไปดูใน Google นะคะนี่ก็ถ่ายถ่ายให้ดูพอประมาณนะคะคุณผู้ชม อ่านหนังสือก็ไม่เก่งนะคะค่ะแล้วก็ด้านนู้นนะคะก็มีอาคารนะคะ ได้ยินเสียงคนพูดอยู่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลยลืมเอาหมวกมาคุณผู้ชมคะ พามาตากแดด <laughs> เที่ยว มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ สวยมากค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้แดดก็ร้อน ตัวดำตัวแดงไปหมดแล้วค่ะ โอเคเราจะเดินกลับไปนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะนั่นคือหลังเขื่อนแหละ อ่า คงไม่เดินไปตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่า แดดร้อนมากเลยนะคะ มองด้วยสายตาเอานะคะ นู่น โอเค ขอบคุณค่ะ มีคนเดินเดินกำลังเดินมา เราจะหมุนกล้องออกไปที่ทางสันเขื่อนเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปเนาะไปดูมุมอื่นเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ